ในปัจจุบันทั่วโลกมีผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียจำนวน 4.48 พันล้านคน โดยเพิ่มขึ้นกว่า 500 ล้านคนในเวลา 1 ปี ส่วนคนไทยใช้โซเชียลมีเดียเป็นอันดับหนึ่งของโลก คิดเป็น 75% ของผู้ใช้งาน เฉลี่ยวันละ 3 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube ยังเป็นอันดับที่ 1 เท่ากัน ตามด้วย LINE Facebook Messenger Instagram และ Twitter ที่น่าจับตามองคือ TikTok ที่มาแรง ซึ่งสื่อโซเชียลเหล่านี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย โดยปัจจุบันจะเห็นข่าวหรือข้อความต่างๆ มากมายในโลกออนไลน์ ทั้งข้อความลูกโซ่ ข่าวแชร์ลูกโซ่ โฆษณาครีมขาว หรือการรับประทานสมุนไพรรักษาโรคต่างๆ หากเราแชร์ข้อมูลเหล่านี้ออกไปโดยไม่ผ่านการคัดกรอง หรือตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ข่าวสารต่างๆ ก็จะถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล อาจจะมีผลต่อเรา ครอบครัวของเรา หรือคนใกล้ตัวมากมาย ถ้าเราไม่มี3สอนี้ได้แก่ 1. สติ ไม่ว่าเราจะใช้ Facebook IG YouTube Twitter หากเราเห็นข่าวหรือข้อมูลอะไร ควรตรวจสอบก่อนแชร์ เพราะบางทีอาจเป็นข่าวปลอมหรือ Fake News จะทำให้ข่าวสารถูกแพร่กระจายออกไปอย่างผิดๆ และทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปด้วย 2. สไตล์ การใช้สื่อออนไลน์หรือโซเชียลควรใช้แบบสร้างสรรค์และมีประโยชน์ ควรหลีกเลี่ยงสื่อลามกอนาจารหรืออบายมุขต่างๆ 3. สตรอง หากในโลกออนไลน์ เราอาจได้รับข้อความที่ไม่ดี หรือได้รับคำพูดที่รุนแรง เราไม่ควรไปโต้ตอบด้วยคำพูดที่รุนแรง เพราะอาจทำให้เราเกิดความขัดแย้งกัน และส่งผลเสียตามมา ดังนั้นควรใจเย็นทำใจให้สบาย ปล่อยวาง และสุดท้ายนี้ ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าว พึงระวังเสมอว่าบนโลกโซเชียลไม่มีคำว่าส่วนตัว อย่าแสดงความรู้สึกทุกอย่างลงบนโซเชียล เปิดเผยข้อมูลให้น้อยที่สุด รหัสผ่านเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เพียงคนเดียวเท่านั้น เสพสื่ออย่างมีสติมีสไตล์อย่างสตรอง ขอบคุณค่ะ